สอนเลือกทีมสังเวียนปีศาจทำยังไง ไปดู
เปิดเกมมาหน้านี้เสร็จให้กดเลือกทีมเลย จะเด้งมาเป็นเว็บไซต์นะคะ พอมาหน้านี้เสร็จนะคะ ให้ทุกคนกดอันนี้เลย ชื่อให้กรอกเป็นชื่อในเกมนะคะ ของแคทจะเป็นอันนี้ ช่องที่ 2 คือเลือกปีศาจนะคะ เลือกปีศาจจะเป็นการเลือกลูกทีมของแคร์นะคะว่าจะอยู่ทีมไหนนะคะ
ซึ่งทีมปีศาจนะคะ จะมีลูกทีมแต่ละทีมต่างกันออกไปนะคะ ของทีมแคร์ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ ใครชอบคนไหนก็เลือกอยู่กับคนนั้นได้เลย
สมมุตินะ แคร์เลือกปีศาจลิลิตนะคะ เป็นคุณยูชอบคนนี้มากชอบสาวแว่นมากอะไรอย่างเงี้ยก็มาเลือกปีศาจเป็นปีศาจลิลิตก็จะเป็นคุณยูนะคะ Player ID ตรงนี้สำคัญมากนะคะทุกคน Player ID ไม่ใช่ UID นะ Player ID จะอยู่ตรงนี้ ตั้งค่า กดตรงนี้ กดอันนี้ ข้อกฎหมายและความเป็นส่วนตัวนะคะ Player ID จะอยู่ตรงนี้เลย ให้ทุกคนกดคัดลอกไว้นะ ใครก๊อปจากตรงนี้ผิดนะคะ ชื่อหน่วยปีศาจอันนี้นะคะ จะเป็นชื่อทีมหลักนะคะ
ซึ่งทีมหลักนะคะก็จะมีทั้งหมด 4 ทีมตามนี้เลย ให้ทุกคนเขียนชื่อหัวหน้าทีมไปนะคะ ใครอยากอยู่กับสาวๆเยอะๆนะคะ เขียนว่าแคร์แบร์เลย
กรอกชื่อของหัวหน้าทีมไปนะคะ ถ้ากรอกชื่อของลูกทีมไปจะไม่ขึ้นนะ เขียนแค่แคร์เฉยๆก็ขึ้นสระแอเฉยๆก็ขึ้นแล้วค่ะ ชื่อที่ X ข้างหลังนะคะ จะขึ้นอยู่กับปีศาจที่เลือกข้างบนนะคะ เดี๋ยวแคร์จะลองเลือกอันอื่นด้วย มีทั้งเฟนริวจะเป็นทีมเอแคร์บาเอลนะคะ จะมีพี่เข้าโอ๊ตแล้วก็มานีมีนานะคะ ต่อมาการอัปโหลดรูปภาพนะคะ
ตรงนี้นะคะให้ทุกคนเลือกโหลดรูปตัวเองเลยค่ะ ถ้าไม่มีก็ขอให้ใช้รูปอะไรก็ได้ที่สุภาพนะคะ เพราะถ้าเราได้รางวัลเนี่ยเขาก็จะใช้ยืนยันตัวตนด้วย
พอเสร็จปุ๊บเช็คข้อมูลดีๆนะคะ ชื่อเป็นชื่อในเกม อันนี้เลือกปีศาจเลือกลูกทีมว่าเป็นใคร Player ID อยู่ตรงตั้งค่า ชื่อหน่วยปีศาจก็คือที่เลือกมาจากปีศาจข้างบนนะคะ แล้วก็เขียนชื่อหัวหน้าทีมลงไป อัปโหลดภาพนะคะ ให้อัปโหลดเป็นรูปตัวเองจะดีที่สุดนะคะ หรือว่ารูปที่สุภาพนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้กดส่งเลยค่ะ มันก็จะขึ้นให้recheck อีกครั้งนะคะว่าถูกไหมข้อมูลถูกไหมถ้าข้อมูลไม่ถูกก็ยกเลิกไปนะคะ ข้อมูลถูกก็กดติ๊กตรงนี้ก่อนนะคะ กดส่งเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ
ก็ใครที่ดูจบมาถึงตรงนี้นะคะ ฝากเลือกทีมสาวๆนะคะ ทีมแคร์แบร์ไว้ด้วยนะคะ